สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับเปรี้ยวอีกแล้วเด้อค่ะ ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ หิมะก็เริ่มตกแล้วก็ฝนมานำนะคะ บางหม่องนะคะ บ้านเพื่อนเปรี้ยวหิมะตกแล้วค่ะ บ้านเปรี้ยวยังดีแน่ แค่มีลมแล้วก็มีฝน สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของสาวอีสาน Life in Sweden เด้อจ้า เจอกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ นั่นล่ะค่ะทุกคน เปรี้ยวก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเด้อค่ะ ว่าเป็นจั่งใดแน่ช่วงนี้นะคะ เขาขุดเจาะแถวตึกเปรี้ยวนะคะ บ่ทันได้แล้วอยู่ เสียงดังค่ะทุกคน โอ้ย จนเปรี้ยวปวดหัว อาทิตย์ที่แล้วก็ถืกลูกค้าฮ้ายให้นะแม่ค่ะ ว่า เธอคือบ่ส่งข้อความไปบอกฉัน ทุกคน เฮาบ่สามารถวางแผนได้นะแม่ค่ะ เขาขุดเจาะนี่มาประมาณ 5-6 อาทิตย์แล้วเนาะค่ะ บ่ทันได้แล้วอยู่ ถืกลูกค้าฮ้าย บัดนี้ก็ขอโทษ จ่มบ่แล้วจักเทื่อ เปรี้ยวก็เลยสูนนะแม่ค่ะ <laughs> ตะบะแตก ห้วย สิจ่มหยังดูแท้ แม่ว่าจั่งซี้ ฉันบ่รู้ ว่าจั่งซี้ล่ะ ซั้นเธอก็ไปซะ บ่ต้องมานวดดอก เปรี้ยวก็เลยว่าจั่งซี้ บ่ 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 เปรี้ยว ปกติเนาะค่ะ เขาจะแบบบ่เถียงลูกค้าเนาะ ก็จะยอมรับอิหยังหมด ลูกค้าคือพระเจ้าน่ะแม่ค่ะ อันนี้มันหมดความอดทนน่ะแม่ค่ะ คล้ายๆกับว่า บ่แม่นความผิดของเฮาอะ เฮาบ่รู้ว่าเขาสิขุดเจาะตอนใด เขาจะเลิกเฮ็ดตอนใด เพราะว่าเขาก็ต้องแล้วแต่คนส่วนมากจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วมันเป็นงานใหญ่ แล้วมันต้องใช้คนหลายคนน่ะค่ะ เป็นงานที่ต้องเจาะลงไปเป็นหลายเมตรเลยน่ะค่ะ ข้างล่างน่ะค่ะ คล้ายๆกับว่าต้นไม้ไปชอนไชอยู่ข้างล่าง แล้วก็เฮ็ดให้ท่อแตกนะคะ ตึกนี้เป็นตึกเก่านะคะทุกคน แล้วก็เกิดความเสียหาย เขาก็เลยเฮ็ดทั้งตึกนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเปรี้ยวอีกนะคะ ก็เลยใช้เวลานานแน่ พอเฮ็ดเสร็จแล้ว เขาก็ถมดินน่ะแหมค่ะ พอเขาถมดินมันก็ใช้เครื่องเวลาขับเนาะค่ะ มันก็จะดังแฮง แล้วก็สั่นสะเทือนไปทั่ว เปรี้ยวโทรไปยกเลิกลูกค้าทุกอาทิตย์น่ะแหมค่ะ เปรี้ยวก็ต้องแอบฟังว่าอาทิตย์ใดที่เสียงดัง ถ้าอาทิตย์ใดบ่เสียงดัง เปรี้ยวก็บ่ได้โทรไปจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วบัดนี้ลูกค้าย่างเข้ามาพอดี เขาเริ่มเฮ็ดเสียงดังน่ะแหมค่ะ จนแบบในร้านเปรี้ยวสั่นสะเทือนน่ะแหมค่ะทุกคน ลูกค้าก็เลยฮ้ายให้เปรี้ยว เปรี้ยวก็เข้าใจอยู่ เปรี้ยวก็เลยว่าเปรี้ยวบ่รู้ เขาบ่ได้แจ้งว่าจั่งซี้ วันนี้บ่จบนะแม่ค่ะ เว้าหลายๆ กะหนหวยท่านตัวบัดนี้ <laughs> ให้ลูกค้าคืน ลูกค้าตกใจแบบ เอ้า เกิดอิหยังขึ้นน้อ หมอนวดคือมาให้ให้น้อ ลาวก็สิว่าล่ะค่ะ ปกติคนอื่นเขาก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ แต่เปรี้ยวรู้จักนิสัยฝรั่ง เขาจะแบบว่า เขาต้องการความชัดเจนเนาะค่ะเนาะ แต่บัดนี้เฮาก็บ่รู้นะแม่ค่ะว่าเขาสิเฮ็ดตอนใด เพราะว่าเขาบ่สามารถแจ้งได้ งานมันเป็นงานที่แบบมันบ่สามารถวางแผนได้ทั้งหมดจั่งซี้นะคะ งานขุดเจาะเนาะ ลางเทื่อฝนตก ลางเทื่อหิมะตก ลางเทื่ออิหยังแหน่ เครื่องบ่พร้อมจั่งซี้เนาะ ประชากรเขาบ่พร้อม เขาก็หยุดไว้ บางวันเขาพร้อมตอนใดเขาก็เฮ็ดจั่งซี้นะคะ มันบ่เป็นเวลาจั่งซี้นะคะ แล้วน้ำร้อนในร้านเปรี้ยวก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ กว่าจะได้จั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็บอกว่า เปรี้ยวก็เลยจ่มให้ลูกค้านะคะทุกคนว่า ฉันเนี่ยอยู่เนี่ย ฉันได้ยินทั้งวันเนี่ย มาจนจะเข้า 6-7 อาทิตย์แล้วเนี่ย ฉันคิดว่าฉันนี่ ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยัง ฉันมีผลกระทบมากกว่าเธออีกนะ <laughs> สิ โอ้ย ทุกคน เปรี้ยวก็จ่มให้ฟัง นี่แหละค่ะ เขาเอิ้นว่า เงียบหลาย เขาก็คิดว่าเฮาปากกึกนะแม่ค่ะ ลางเทื่อก็ต้องตอบโต้แหน่เด้ค่ะ แม่นบ่คะทุกคน เอาล่ะค่ะ ก็มาจ่มให้ฟังนะคะ ว่าเป็นจั่งใดเนี่ยช่วงนี้ เอาล่ะค่ะ แล้วบัดนี้ถึงเวลาเฮ็ดกระดาษเด้ค่ะทุกคน เปรี้ยวน่ะพัดลืมนัดกับเพื่อน เพื่อนน่ะค่ะ ส่งข้อความมาชวนไปกินข้าว เพิ่นสิพาเปรี้ยวไปกินข้าว สิไปเลี้ยงชูชี สิไปเลี้ยงข้าว ลืมค่ะทุกคน ตอบปากรับคำเขาเรียบร้อย นัดแนะเจอกัน อ้าว นึกได้อีกเทื่อหนึ่งตอนคืน เปรี้ยวอยู่บ้านย่าค่ะ แล้วพอนึกได้อีกเทื่อหนึ่งกลับมาฮอดบ้าน เอ้า เปรี้ยวต้องเอากระดาษไปส่งคนทำบัญชีตั๋วนี่ แล้วอีกบัดนี้ก็เฮ็ดบิลหายนะแม่ค่ะ บิลที่เฮาซื้อของเข้ามาใส่ในร้านจั่งซี้นะคะ เป็นพวกครีม เป็นพวกน้ำยาล้างจาน แฟ้บซักผ้าอิหยังซี้ค่ะ อยู่นี่นะคะ ถ้าเฮาใช้เงินซื้อนะคะ บริษัท เปรี้ยวเฮ็ดเกี่ยวกับนวดเนาะ ถ้าเฮาใช้ครีม ใช้น้ำมัน หรือว่าซื้ออิหยังกะซ่าม น้ำยาถูพื้น เอามาใส่ในร้านจั่งซี้นะคะ เฮาจะต้องเก็บใบเสร็จไว้นะคะ แล้วเปรี้ยวก็ต้องไปยื่นกับคนทำกระดาษ เดี๋ยวเขาก็จะคิดเป็นค่ารายจ่ายของเฮาในแต่ละเดือนให้เฮาจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็จะได้เงินลดหย่อนภาษีลง ก็จะถูกกว่าเก่าจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวผัดลืมบัดนี้ แต่ที่ใดได้ก็เลยต้องไปนะคะ ไปหาคนทำกระดาษ ก็เลยไปคุยกับเขา เขาก็เลยว่า เงินมันหลายนะคะทุกคน หลักพันพุ้นน่ะ 3,000 กว่าบาท บ้านเฮามันหลายนะคะ ได้ภาษีคืนก็หลายเติบอยู่จั่งซี้นะแม่ค่ะ แฟนเปรี้ยวลาวก็เลยให้เปรี้ยวไป พอเปรี้ยวไปนะคะ ที่ใดได้เปรี้ยวเอาไปฝากเขาไว้ตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้ว <laughs> แล้วเปรี้ยวลืมนะแม่ค่ะ อยู่นี่เปรี้ยวจะเฮ็ดกระดาษเองทุกเดือนแม่นบ่คะ แล้วก็ประมาณ 3 เดือน เปรี้ยวก็เก็บกระดาษทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปยื่นให้กับคนทำบัญชีอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อที่จะให้เขาตรวจเช็คความเรียบร้อยนะแม่ค่ะ มันก็เลยนานจนเกินไป 3 เดือนนะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาลืมนะคะ ลางเทื่อ นี่แหละค่ะทุกคน การทำบัญชี รายรับ รายจ่าย แล้วก็การจ่ายภาษีในช่วงนี้เป็นอีหยังที่ค่อนข้างหนักแน่นะคะ หนักหน่วงแน่ เพราะว่าจะถึงครบรอบเอาทั้งภาษี แล้วก็เอาทั้งภาษีส่วนบุคคล แล้วก็ภาษีของลูกค้ามารวมกันนะคะ ก็จะเป็นเงินค่อนข้างหลายนะแม่ค่ะ เอาภาษาผิดก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ลางเทื่อเปรี้ยวบ่ได้เฮ็ดวิดีโอโดน แล้วก็เปรี้ยวสื่อสารแต่ภาษาสวีเดนกับลูกค้านะคะ วันๆหนึ่งก็บ่ค่อยได้มีโอกาสได้คุยภาษาไทยนะคะ แล้วก็บางเทื่อภาษาไทยของเปรี้ยวก็เว้าผิดเว้าถูกแหน่จั่งซี้นะคะ อายุหลายมาความจำมันก็เปลี่ยนไปเด้อค่ะ แฮ่งมาเป็นหมอนวด เฮาใช้มือเนาะค่ะ ประสาท เส้นประสาทตาเฮา แล้วก็อิหยังประสาทสัมผัสของเฮามันอยู่นิ้วมือนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้มีผลกับร่างกายเฮานำนะคะ หลายอย่าง เฮ็ดมาหลายปีแล้วค่ะทุกคน 14 ปีแล้ว ร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะทุกคน แต่เปรี้ยวก็สู้นะคะ เหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง แต่ก็สู้ เพราะว่าเฮาจะต้องหาเงินไว้ใช้นะคะ ไว้จุนเจือครอบครัว แล้วก็ไว้ถ้าดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ภาษีสังคมค่อนข้างแพงมากเลยค่ะช่วงนี้ เพราะว่าเตาแก๊สเพิ่งเปลี่ยน แล้วก็แอร์ในบ้าน แอร์ร้อน แอร์หนาว แอร์ร้อนพังค่ะ แล้ววันนี้ตู้เย็นก็พัง แล้วบัดนี้ล่าสุดอีกค่ะทุกคน รถพังแล้วค่ะ วันนี้แฟนก็เลยเอารถไปตรวจสอบนะคะทุกคนว่าเฮาจะสามารถใช้รถคันนี้ได้อีกโดนส่ำใดนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน มีรายจ่ายรายวัน แล้วไหนจะเป็นรายจ่ายรอบๆตัว นี่ละเหตุผลเป็นหยังเปรี้ยวจั่งระมัดระวังในการใช้เงินนะคะ บางทีก็ดูเหมือนว่าเปรี้ยวขี้เหนียวเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเฮาบ่ประหยัดแล้วก็บ่รอบคอบในการใช้เงินจะลำบากมากเลยนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวเป็นเจ้าของกิจการเอง แล้วก็เปรี้ยวจ่ายภาษีเองนะแม่ค่ะ แล้วเปรี้ยวบ่ได้เป็นพนักงาน ถ้าเป็นพนักงานข้อดีเลยในประเทศสวีเดนนะคะ ถ้าเฮาป่วย ถ้าเฮาพักร้อน เฮาก็ได้เงิน ทั้งที่เฮาบ่ต้องทำงานจั่งซี้นะคะ เฮาก็ได้ 80% ของเงินเดือนของเฮาอยู่แล้วจั่งซี้นะคะ เจ้าของกิจการเฮาจะต้องจ่ายให้ตัวเองนะคะ เอาเงินบริษัทมาจ่ายให้ตัวเอง เฮาก็ค้ำตัวเอง อีกอย่างหนึ่งเปรี้ยวเฮ็ดงานคนเดียวนะแม่ค่ะ ก็เฮ็ดให้เฮาค่อนข้างหนักแน่ นี่แหละค่ะ ก็มาเล่าให้ฟังว่าชีวิตอยู่ในสวีเดนของเปรี้ยว <laughs> ทุกคน กำลังเฮ็ดคลิปอยู่ดีๆ ขาตั้งกล้องนะแม่ค่ะ อันจั่งใดจั่งกล้องหลุดลงมาจากขาตั้งกล้อง <laughs> ต้องได้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย